ดูปลา ดูปลาพี่น้อง ปลาในตู้นะจ๊ะ ปลาสวยงาม เบิ่งปลาสวยงามจ้า สวยบ่ สวยบ่ สวยบ่พี่น้อง สวยมากๆ เลย สีเงินสีทองนะคะ สีเงินสีทอง เห็นบ่จ้า เห็นบ่จ้า โอ้ นำปลาสวยๆ นำปลาสวยงามมาฝากเนาะ มาทางนี้ อ่ะ สิพาเพิ่นมาทางพี้ เพิ่นสิมานำมือคนบ่ โอ้ เพิ่นก็ตามมาอีหลีตัวนี้ นี่เห็นมือคน เพิ่นสิมานำคนเด้พี่น้อง โอ้ สวย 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 สิเป็นเงาๆ แหน่จักหน่อยเนาะ สวยจริงๆ เลย ปลาสวยงามนะคะ ปลาสวยงาม